ทนแดดนะคะ ก็อยู่กลางแจ้งเลย ทนแดด ทนฝน เขาเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะ ปลูกง่าย พาทุกคนมาชมต้นไม้ใบหญ้านะคะ สิบสี่กุม อ่า ไม่ใช่ สิบสี่ กุมภาสิ สิบสี่ เมษายนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันแห่งความสุขเนาะ มันนอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วนะคะ ยังเป็นวันครอบครัว Family Day นะคะ เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่หลายคนได้กลับบ้านนะคะ ได้ไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ครอบครัวแต่ละคนก็อาจจะนิยามต่างกันนะคะ บางคนมีคุณแม่ คุณพ่อ อีกท่านหนึ่งอาจจะไม่อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นครอบครัวได้ แม้กระทั่งไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ เหลือแต่เรากับน้องหมาเนี่ยนะคะ ในมุมมองของอาจารย์นะ ก็เป็นครอบครัวได้เหมือนกัน ทุกที่นะคะ ที่เราอยู่แล้ว รู้สึกอุ่นใจ มีความสุข อาจารย์จะนิยามมันว่าครอบครัวนะคะ มี Bird Paradise นะคะ กำลังออก อันนี้ทนมากเลยนะคะ ขนาดตัดบ่อยๆ เพราะว่าไม่งั้นถ้ามันหนาเกินไปนะคะ มันก็จะไม่ค่อยงาม <laughs> ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ไม่ได้ปลูกเอง แล้วก็ตัดก็ไม่ค่อยได้ตัดนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีป้าแจ่มแล้วก็คนที่ดูแลนะคะ แม่บ้านเขาทำ นี่นานๆทีนะคะ มารดน้ำต้นไม้ แดดมันแรงนะคะ ก่อนไปหาล้อสงกรานต์ ก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย มาหารดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ ดูแลเด็กๆให้เรียบร้อยก่อน วันนี้วันหยุดนะคะ <coughs> วันหยุดแม่บ้านไม่ได้มาทำงาน อันนี้เป็นต้นโพนะ ต้นโพ อันนี้ปลูกนะคะ ป้าแจ่มปลูกไว้ โอ้โห มันสวยมากเลยค่ะ ต้นโพสวยนะคะ แล้วก็ชอบ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะ ต้นไม้มงคล ชอบต้นโพ ให้ร่มเงา โห ตอนเอามาปลูกจำได้ว่าต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ต้น ต้นโตแล้ว ความจริงรากแก้วน่าจะหยั่งถึง ถึงชั้นที่มันมีน้ำแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็พรมๆรดๆแถวหน้าดินให้มันรู้สึกมันชุ่มนะคะ เวลาที่ดินมันชุ่มต้นไม้มันชุ่ม มันสบายตานะคะ มองมา อันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน แล้วก็ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ อย่างน้อยบริเวณแถวนี้มันก็ได้ดูร่มรื่นนะคะ ร่มรื่น ร่มรื่น นี่ก็จะเป็น อ่า ที่นานะคะ ตรงนี้จะเป็นท้องทุ่งนาที่ไว้พาเด็กๆลงไปวิ่งเล่น แล้วก็ที่เห็นจับปลาไปปล่อยอะค่ะ ตรงนี้ก็นี่แหละค่ะ แอ่งปลา เวลาที่น้ำมันแห้งขอด มันจะมีปลามาเต็ม เราก็ลุกเช้าหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมาก่อนนก ไม่งั้นนกเยอะอะ นกปากห่างนกอะไร เราก็มาจับนะคะ ว่าจะจับไปแกงแหละ <laughs> แต่ก็ไปปล่อย พูดเล่นนะคะ เอาไปปล่อยค่ะ สงสารมัน เพราะว่าแกงก็คงกินไม่ค่อยอิ่มหรอก ตัวมันเล็กนะคะ พวกปลากระดี่ ปลาหมอ ปลาช่อนตัวเล็กๆนะคะ บางทีก็มีปลิงนะ ก็เก็บไปด้วยนะคะ กลัวมันแดดตายเนาะ กลัวมันเข้าเบ้าไม่ทัน เพราะดินแถวนี้มันแข็ง ก็เก็บปลิงอะไรไปด้วยนะคะ ไป ไปปล่อยลงสระ ให้มันไปอยู่ในสระ <laughs> ไม่ใช่ให้มันไปแพร่พันธุ์ต่อ ค่ะ ก็ให้มันไปมีชีวิตอยู่ต่อเนาะ บางทีมีหอยเชอรี่นะคะ หอยนั่นหอยนี่ก็เก็บเข้าไปด้วย เก็บ เก็บไปหมดแล้ว ไม่ ไม่เก็บอย่างเดียวคืองูนะคะ เจองูด้วยค่ะ แถวนี้งูเยอะ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอในน้ำนะคะ ก็จะเป็นพวกงูปลา งู งูตาตาข่ายเนาะ งู งูตาแหบ้านเรานะคะ ก็ไม่ค่อยมีพิษอะไร อันนี้ก็จะเป็นต้นมะรุมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัดไปแล้วใบมัน มันแก่แล้วนะคะ ใบมันร่วงเยอะด้วย อ่า อันนี้เป็นต้น อ่า เขาเรียกต้นอะไรเนาะ ต้นคะนึงหา ถ้าจำไม่ผิด คะนึงหานะคะ สวยค่ะ สวยดี ดอกมันสีม่วง ม่วงแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ ธรรมชาตินี้มันก็แปลกตรงที่ว่าเราไม่สามารถระบายสีแล้วก็ผสมสีได้ละมุน แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติได้เหมือน เหมือนที่เขา เขาสร้างขึ้นมาค่ะ เฮ้ย ในทุ่งนามีนกด้วยค่ะทุกคน มีนก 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 เป็นธรรมชาติมาก เริ่มร้อนแล้วนะคะ อากาศตอนนี้ก็มาอีกแล้วความร้อนระอุ เชื่อว่าหลายคนวันนี้คงไปเล่นสงกรานต์นะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง ใครที่ไม่อยากให้เขาปะแป้งก็ ก็ต้องอยู่ในรถที่เขาไม่สะดวกที่จะปะนะคะ แต่ถ้าเรา อ่า เลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็ต้องบอกเขาดีๆ ถ้าบอกเขาไม่ฟังเขาก็เราก็หยวนๆกันไปเนาะ อย่า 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 อย่าไปด่าเขาเยอะนะคะ เพราะว่าคนที่ดักรอเขาก็อยากม่วนนะคะ เขาก็อยากเล่นสงกรานต์ บางคนเห็น <laughs> ไปป้อยเขานะคะ ไปบ่นเขาเวลาเขาสาดน้ำหรือว่าปะแป้งนะคะ มันก็เป็นเทศกาลเนาะ ก็พยายามเข้าใจใจเขาใจเรานะคะ อืม ป่าคะนึงหา ชื่อเพราะนะคะ ชื่อดีคะนึงหานะคะ อ่า แซมด้วย แซมด้วยพุทธรักษานะคะ ต้น ต้นเขียวพวกนี้ ไม่ใช่ต้นกล้วยนะคะ <laughs> ต้นพุทธรักษา พุทธรักษาก็ดูแลง่ายค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีหัว <laughs> หมายถึงว่าในโคนต้นนะคะ มันจะเป็นแบบหัวมัน ดังนั้นเนี่ยจะดูดซึมน้ำไว้ได้เยอะ ดังนั้นถ้าเราติดภารกิจวันหนึ่งไม่รดนะ เขาก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะคะ แต่พวกต้นคะนึงหาเนี่ยรากเขาไม่มีรากแก้วนะคะ ดังนั้นต้อง ต้องให้น้ำเขาเยอะหน่อย เพราะว่าไม่งั้นนะเขาจะเฉาก็ดีนะคะทุกคน มาลองให้น้ำต้นไม้ดูอืมกว่าจะรดเสร็จนะคะ รอบบ้าน แล้วก็โซนหอพัก แล้วก็แถวหน้าบ้านด้วย ก็อาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ถึงเกือบสองชั่วโมง แล้วแต่ แล้วแต่ช่วงนะคะ ถ้าช่วงไหนที่มันแห้งมากๆ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าช่วงไหนที่ฝนตกพรำๆให้แล้ว เราก็อาจจะไปรดแค่ไปเสริมไปเติมให้มันชุ่มคงความชุ่มชื้นไว้นะคะ ไม่ได้ให้เห็นคนนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยดูไม่ได้เลยนะคะ น้ำก็ยังไม่อาบ ตื่นมาก็นี่แหละค่ะ สนุกดี มีอะไรให้ทำเยอะดี ยังนึกเห็นใจนะคะ คนที่เขาตื่นมาแล้ว เขาอยากทำงานนะคะ เขาอยากไปทำนั่นทำนี่แล้ว แต่ว่าร่างกายเขาทำอะไรไม่ได้ โอ้โห นี่น่าเห็นใจมาก ดังนั้นเทศกาลสงกรานต์นะคะ เพื่อนๆ หรือว่านักศึกษา หรือว่าใครก็ตามเนี่ย ต้องดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองขับขี่ด้วยความปลอดภัย เมาไม่ขับนะคะ รักอะไรก็ไม่สู้ รักษาชีวิตนะคะ รักตัวเองเนาะ มีคนบอกว่า ถ้าเรารักใครสักคน เราจงรักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ดูแลตัวเองให้มากๆ ถ้าเรารักพ่อแม่ รักคนที่เรารักนะคะ เราต้องรักตัวเราเองให้มากขึ้นด้วย เพื่อที่เวลาที่เราแข็งแรงนะคะ เรามีความสุข เราพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะสามารถดูแลคนที่เรารักนะคะ ได้อย่างดีเยี่ยม อืม ถ้าเรารักเขานะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ค่ะ อันนี้เจอถังขยะ อ่า นี่เป็นโซนพุทธรักษานะคะ ก็จะปลูกไว้ ก็พยายามที่จะดูแลไม่ให้มันขึ้นหนามากนะคะ ถ้ามันขึ้น อ่า แน่นมากเนี่ย ลำต้นมันจะไม่อวบเนาะ แล้วมันก็เหมือนจะแย่งซีนกันอะไรอย่างเงี้ย แย่งอาหารกัน ดังนั้นก็พยายามตัดลำต้นให้มันมีช่องว่างนะคะ ให้มันมีช่องไฟ ให้มันมีสเปซนะคะ มันจะได้เติบโตได้ เหมือนเคยฟัง อ่า ใครเนาะบอกว่า หนึ่งในเคล็ดลับนะคะ ชีวิตคู่เนาะ หรือว่าคู่ชีวิตที่เขา เขาดูแลกันดีมาค่ะ เขายั่งยืนแล้วก็อยู่กันแบบมีความสุขด้วยนะ ไม่ได้หยุมหัวกัน เขาบอกว่าหนึ่งในเคล็ดลับนี่คือการมีระยะห่างนะ เออ น่าสนใจนะคะ นั่น เอ่อ คล้ายๆกับเกาะติดแน่นไปก็อึดอัดนะคะ แต่ถ้าปล่อยห่างมากไปมันก็เกิดแกปใช่ไหมคะ เกิดช่องว่าง ดังนั้นถ้ามันมีระยะห่างควรพอเหมาะเนี่ย มันจะดีมากเลยค่ะ บางช่วงบางจังหวะ ก็ต้องให้พื้นที่นะคะ แต่ละคนได้มีพื้นที่เป็นของตัวเอง <chuckles> อาจารย์จินดาก็จมไปเรื่อยนะคะ เล่าไปเรื่อย เคยอ่านเจอค่ะ เออ เขาเขียนดีอะนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนฟัง แน่นไปมันก็ไม่ดี เขาบอกว่าต้องให้มันมีช่องว่างพอควร ให้ความคิดถึงได้ทำงานบ้าง เออ เขาเขียนดีนะคะ ก็ดีอะค่ะ เพราะว่าบางคนอย่างเช่นถ้ามีแฟนแล้วก็ติดหนึบตลอดเวลาไม่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ รู้สึกมัน มัน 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 drop ค่าเราลงไปไหมนะคะ ทุกคนต่าง ต่างอยากเห็นอีกคนเนี่ย เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ อ่า เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ สามารถเดินด้วย ด้วยตัวเองอะ การอยู่ได้ด้วยตัวเอง เดินได้ด้วยตัวของเราเอง อ่า แล้วก็มีความตั้งใจเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สามารถคิดตัดสินใจหรือทำอะไรได้ด้วยตัวเองบ้างเนี่ย อาจารย์มองว่าอันนี้มันคือเสน่ห์นะคะ มันคือเสน่ห์สุดๆของความเป็นคนนะคะ มันคือเสน่ห์มาก เฮ้ย โอเคนะคะ เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ต่อก่อน ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็จะได้ไปอาบน้ำนะคะ เผื่อจะได้ไปหาล้อเที่ยววันสงกรานต์ต่อนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ